สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนอยู่ที่ไหนกันจ๊ะติ๋ม
วันนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านสวนพิกุลแก้วค่ะ
นี่ค่ะ
อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โดยติ๋มขายที่ดินสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่จอมที่ดินสดผ่อนสบายใจ คนนี้คนสวยๆนี่ราคาชื่ออะไรเอ่ย
รักขายที่ดินค่ะ
โอเคค่ะ แล้วพี่จอมถามนิดนึงที่นี่เนี่ยที่เราแบ่งแปลงอะมันมีกี่ไซส์ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ มี 100ตารางวา200ตารางวาแปลงท้ายสุดเลย337ตารางวาค่ะ
แล้วราคาเป็นยังไงเอ่ย
ราคาเงินสด100ตารางวาอยู่ที่250,000บาทค่ะ200ตารางวาแบบนี้อยู่ที่500,000บาทค่ะ
ถ้าเผื่อลูกค้าไม่พร้อมซื้อสดล่ะเราทำไงผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้พี่
ผ่อนเงื่อนไขยังไง
ที่นี่นะ ติ๋มอยากจะบอกว่าเป็นราคา ประหยัดเนาะ
ค่ะ
ราคาประทับใจนะคะ คือถ้ามาดูแล้วก็ต้องคือไม่เงินสดก็เงินผ่อนได้หมด
ราคามิตรภาพ
ก็คือใช่100ตารางวานี่ก็350,000 บาทพี่ ผ่อนได้36งวด ก็ทำสัญญาอยู่ที่
ค่ะ
20-30%
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ผ่อนไปเลย36งวดเบาๆ แล้วก็200ตารางวานี่ก็ราคา690,000 บาทนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำสัญญาที่ 20-30% ส่วนที่เหลือก็ผ่อนได้เลย36งวดนะคะ
ค่ะ
โอ้โหเงื่อนไขดีงาม
ค่ะ
ทุกท่านค่ะอยากให้ทุกท่านดูวิวรอบๆนี่ค่ะ สวยงามมากของเรามีทั้งวิวท้องทุ่ง แล้วก็ในวันที่อากาศดีๆนะคะ จะมองเห็นวิวเขาด้วยค่ะนะคะ ดีงามมากค่ะ
ที่สำคัญนะพี่เรามีประปาเนาะเราจะวางสายประปาซ้ายขวาเลยนะพี่จอมเนี่ยสายประปาค่ะ ยาวสุดเลย ถนนตรงนี้จะยาวประมาณ350เมตร
เรายกเป็นสาธารณะไหม
ยกพี่
ค่ะ
6 เมตรนะถนนเนี่ยค่ะ
6 เมตรค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ไฟฟ้าด้วยนะพี่
ค่ะ
ไฟฟ้าค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วค่ะ
ค่ะ
ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงและตอนนี้เรายังพอมีให้ลูกค้าจับจองอีกไหมหรือว่าคุณรักขายหมดแล้ว
เออเธอนี่ <laughs> เขาขายหมดแล้วนี่
ยังมีอยู่ค่ะ แปลง 100 ตารางวายังว่างอยู่นะคะแล้วก็
อันนี้มือ
เออ
200 ตารางวา
โปรของโครงการเรานะคะท่านขามือโปรของโครงการเราค่ะนะคะ
เออ
เอาล่ะทุกท่านขาฝากเบอร์โทรรักจ๋า
ค่ะรัก 0922982839 ค่ะ
ติ๋มจ๋า
ค่ะติ๋มค่ะ 0841320179 ติ๋มขายที่ดินสวยค่ะ
โอ้โหพี่จอมเกือบจะแย่งพูดแล้วเห็นไหมค่ะของพี่จอมค่ะ 0621574449 ค่ะพบกับเรา3คนได้ค่ะขอบคุณมากค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อ่ะส่ง แล้ว
ไม่มีไม่มี
มันก็สูงแล้ว อันนั้นก็ไปตัดเสียงออกเอานะ